Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC Game ของเราเช่นอีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอมแมเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Hololive Funkin' Mod นั่นเองนะครับผม mod นี้ก็กลับมากันอีกครั้งใน mod นี้นะครับผมเรากลับมาต่อกันเนาะก็ mod นี้นะครับผมเรายังเล่นไม่จบนะครับผมยังเหลือ week 3กับ week 4ที่ต้องเล่นกันต่อนะครับผมก็ไปกันเลยครับผม ปั๊มปั๊ม นะครับผมเกียร์เอนจินอะไรก็ว่าไปช่างมันเถอะฮะ นะครับผมเรามาเล่นกันต่อนะครับผม ฮะ week 3นะครับผม ฮะสู้กับโบตันนั่นเองนะครับชิชิรอนโบตันนะครับผมเพลงมี3เพลงครับผมโบตันลาไลออนแล้วก็ปุ้ย <laughs> โอเคครับผมจะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลย art ฟูกิดูแปลกไปจริงๆแหละ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมน่าจะโหลดของมาโนอาโรมามาโนอาโรไม่น่ารักดี โอ้มาฮะเพลงโบตันนะครับผม อ๋อฮะ นี่มันก็โกปิโกนี่ นี่มันก็ปิโก้ใช่ปะ อ๋อ เป็นทำนองเดียวกันกับ เพลงปิโก้เลยครับ อ๋อ อือฮึ แต่โกสปีดช้าโคตรเลย อ๋อฮะ อ๋อฮะ ป้า อ๋อฮะ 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 โอเค ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพลงแรกไม่ค่อยเท่าไหร่โบตันมันเป็นปีโก้อะผมอยากให้มันเป็นเพลงใหม่มากกว่าแมนทำนองมันทำนองเดิมอะมันใช้ง่ายไป หวังว่าเพลงสองจะไม่ใช่ฟิลลี่แล้วกันเนาะ โอ้เพลงเปลี่ยนละ อ๋อไม่ มันก็ฟิลลี่เหมือนเดิมละ ใช่มันก็ฟิลลี่เหมือนเดิมละ ไล่แดมมันดัน มันก็คือฟิลลี่เหมือนเดิมแล้ว แต่ยังไงผมก็ชอบที่เขาเอาตัวของเสียงมา เสียงตัว voice actor มา เอามาทำเป็นเพลงน่ารักดี ผมนึกว่าโบตันจะมี AK เยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย เอามาแค่อันเดียวเอง อ๋อฮะ beat ไม่มี impact เท่าเพลง original เท่าไหร่ฮะ อ๋อฮะ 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 เพลงน่าจะจบแล้วนะ เพราะว่านี่เป็นท่อนสุดท้ายแล้ว โอเค ผมขอร้องว่าเพลงสุดท้ายเป็นเพลงแต่งขึ้นมาเองเถอะผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่เลย อาจจะมันถามว่ามันดีไหมมันดีแหละนะ มันคือเพลงมันดีแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแบบเนี้ย คือผมอยากได้เป็นเพลงใหม่มากกว่าแบบใน week 1 week 2อ่ะ week 1 week 2นี่คือทำออกมาดีมากเลย ผมชอบมากเลยคาริโลเป้ทำโคตรดี กูไลนี่โคตรดีเลยแบบดีโคตรๆอ่ะ อ๋อเบลมฮะ เออน่าผิดหวังหน่อยฮะ ปั๊บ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  น่าผิดหวังหน่อยๆฮะ อยากให้ week 4เป็นแบบเนี้ยพอผมหวังแค่เนี้ย แต่ว่าถามว่าเพลงดีไหมดีนะ แต่แค่มันเป็นรสนิยมส่วนตัวผมเฉยๆอะ คือเขาทำเพลงออกมาได้ดีเลย เพราะ beat เขาก็ทำเองอะไรเงี้ย beat เขาถือว่าโอเคเลยนะสุดยอดเลยอะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบแบบนี้เพราะมันไม่มีอะไรใหม่แค่นั้นแหละ อ๋อ ผมหวังว่า mod นี้จะเสร็จเร็วๆนี้นะผมตามอัปเดตผมรอตามอัปเดต mod นี้เลย mod นี้ทำดีมากเลย เออ แบบ ปุ้มปุ้มซะปุ้มปุ้มซะปุ้มซะ อะพุ่มชะ พุ่มชะพุ่มอะพุ่มชะ เอ้ยด้านหลังมีโปสเตอร์ฮาจามะด้วยใช่ปะฮาจามะกับฮาโตะปะ น่าใช่นะ โอเค ไม่มันนานจังเลยโอเคเราไปได้แล้วครับผมมาฮะเรามาต่อกันที่ week 4นะครับผมเพลงมี4เพลงเลยเหรอ Holy shit Friday Night Cinderella แก๊งอิมาริหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วก็แฮนนะครับผมเรามาดูกันว่า4เพลงนี้ เป็นไง ผมชอบในบรรดา Hololive นะผมชอบคิริวโคโค่เยอะ คิริวโคโค่มากที่สุดแล้วนะนางมีรสนิยมด้านเกมคล้ายๆผมอะโอ้ เฮ้ยนี่มัน จีดผมชอบเพลงนี้ตึงตึงตึง ปึ้งเปิมปึ้งดื้อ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  ผมก็ชอบเลยเพลงนี้มาจากยาคุซ่านะครับผมยากุซ่าซีโร่เนาะชื่อเพลงว่า Friday Night นะครับผม Nothing alright We gonna here for joy oh yeah ข้างหลังมีลามี่มีเนเน่มีโปก้าแล้วก็มีโบตันด้วยผมก็ชอบเลยอ่ะทำน่ารักมากเลย Oh yeah I'm feeling right I'm feeling just as fine Don't stop getting the night no Give it up take it up move your body ผมก็ชอบเพลงนี้เลยอ่ะผมไม่นึกว่าผู้พัฒนามาจะเพลงนี้มาใส่ด้วยอ่ะผมเพลงนี้ผมชอบในที่สุดในซีรีส์ยากุซ่าซีโร่แล้วอ่ะ มันเพราะดีอ่ะ มีใครอยากให้ผมเล่นยากุซ่าซีโร่ไหมเออซีรีส์นี้ผมน่าจะทำให้จบแล้วยากุซ่าซีโร่มันเนื้อเรื่องมันมันยาวก็จริงแหละแต่มันสนุกเวลาเล่นนะ โอเคครับผมต่อมาซินเดอเรลล่าอย่าบอกนะว่าเป็น 24 hour Cinderella พระเจ้าช่วยมันใช่ด้วย สื่อน้อยใน I love you คือตัวเฮโตกิมิโต you love me ผมชอบเพลงเนี้ย มันกวนตีนดี ผมชอบ sprite คิริวโคโค่มากเลยน่ารักอ่ะ ดืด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  Vocal น่าจะดีผมคิดว่าทำดีกว่านี้ได้นะแต่แค่นี้ก็ดีแล้วฮะ ที่ถ้าใครไม่รู้นะครับผมคิริวโคโค่ชอบยากุซ่าซีโร่มากเลยฮะชื่อนางก็มาจากตัวของ ไอ คิริวคาซึมะฮะ Dragon of Dojima อยู่ในเกมซีรีส์ยากุซ่านะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้นางพูดอะไรอ่ะ แล้วก็นะครับผมหลายๆคนอาจจะทราบแล้วเนาะในของวงการของ VTube นะครับผม นางกำลังจะจบการศึกษานะครับผมผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมที่ติดตามนางหรือกำลังจะไปติดตามนางนะครับผม ได้โปรดนะครับผม ไปอยู่ที่งานวันจบการศึกษาของนางด้วยนะครับผม ผมก็จะไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันครับผม คงไม่ได้ไลฟ์อะไรหรอกผมก็ไปนั่งดูเงียบๆอะฮะ ไปส่งลานางเป็นครั้งสุดท้ายครับผม ในฐานะไอดอลที่ให้แรงบันดาลใจผมหลายๆอย่างเลยฮะ เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบเสียงหัวเราะตอนสุดท้ายอ่ะ โอเคโอเคโอเคสุดยอดเลยฮะมอนนี้ ผมชอบมากเลย ก็นะครับผมอย่าลืมนะครับ เฮ้ยคุณน้องมันดิฟักเกอร์ อ๋อฮะ เฮ้ยมาฮะจัดมาฮะบีดสุดยอดเลยอะ โอ้ยเชี่ยผมเอามือปล่อยจากคีย์บอร์ด อ๋อฮะ โอ้ยเลิกเอาโน้ตแบบมาขั้นแบบนี้ เฮ้ยมัน อ๋อฮะ เดี๋ยวนะคนขับรถเป็นคานาตันเหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็นน่ะเอ้ย เสียดายเขียนเห็นหน้าคานาตันไม่ชัดอ่ะ เฮ้ยเพลงดีนะเว้ยว่าไป ผมชอบมากเลยอ่ะผมชอบวิกคิริวมากเลยอ่ะ เออไม่ต้องบอกโคโค่ คิริวมันไปได้หลายคนอยู่ คิริว คิริวโคโค่เออชื่อเต็ม เฮ้ยใช้ได้นะโอ้ตอนคืนนะผม มาฮะเพลงสุดท้ายครับผมแฮนด์เพลงสุดท้ายของวันนี้ครับผมเรามาดูกันนะครับผม อ๋อฮะ ผมชอบเพลงสามมากเลยนะปั่นดี อ๋อฮะ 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 อ๋อผมชอบ beat มาก ดี ดีนะเนี่ย ผมชอบสไปกี้ลิโคโค่น่ารักโคตรเลยอะผมต้องพูดหลายรอบอะถึงผมจะพูดผมเคยพูดไปแล้วแหละแต่ผมชอบจริงๆอะแบบน่ารักมากอะ อ๋อฮะ ผมชอบลามี่เมาอะน่ารักดีเหมือนกัน อ๋อฮะผมชอบ beat มากเลยอะ หมายถึง background music อะ background music ทำดีมากเลยอะ mod นี่ทำเพลงดีนะฮะผมนับถือเลย ไม่ว่า mod นี้จะใช้เวลากี่เดือนในการอัปเดตก็เถอะผมจะตั้งตารออัปเดตเสมอครับผม นับว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ผมชอบมากๆเลยก็ได้ มันก็บวกกับความชอบของตัวของผมด้วยแหละ อันนี้คือผมลำเอียงสุดขีดเลยนะเนี่ย ผมชอบอะเพลงชิลโคตรมันไม่ชิลขนาดหรอกแต่ว่าแบบ มันดีอะ พีด โซโล่มันได้ว่าด้านหลังอะ โซโล่มันไปหน่อยไหม โพก้าจะไม่ตกจากรถเหรอวะนั่นอะ <laughs> โพก้าจะไม่ตกจากรถเลยเหรอเห็นก่อนนะมากเลยเมื่อยแทนโพก้าเลย ผมชอบท่อนนี้มากเลยอะ ดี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  อ๋อฮะ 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 โอเค เฮ้ย ดูเอ็ดว่ะมาฮะจัดมาฮะ โอเค ผมชอบ background music สุดๆเลยอะเพลงเนี้ย
Good night, motherfucker.
อ๋อ ตามนั้นเลยครับผม Good night ครับผมทุกคน ก็เนาะมา จบทั้งหมดแล้วเนาะสำหรับ mod ในวันนี้นะครับผม mod ของตัวของ Holonight Funkin' เนาะ จริงๆมันมี Winter Hololand นะผมแวะเข้าไปดูหน่อยได้ไหมมันใช้อันตัวเดียวกันไหม เออผมขอแวะเข้าไปดูนะแบบแวะเข้าไปดูเฉยๆอะ แต่ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวว่าเพลงเนี่ยเขาจะมาแก้ไหม แต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่า Winter Hololand จะแก้ไหม ฮาจามะก็เป็น sprite เดิมนะครับผม ผมอยากรู้ไหมว่ามีเนื้อเพลงอะไรไหมเพราะว่า sprite เป็นเปลี่ยนเป็นฮาจามะแล้วอะ โอเคไม่โอเคออกเลย ก็เดี๋ยวรอเขาทำอัปเดตใหม่เนาะก็จังหวะนี้ครับผม เราไป ฟังเพลงกัน ก่อน นอนครับผม ผมชอบเพลงนี้สุดละ ในบรรดา mod หลายๆ mod นะ mod นี้ทำออกมาได้ดีมากเลยนะผมแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงยังไม่เล่น mod นี้ลง YouTube อีกก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเนี่ยผมอัดละโอเคก็นะครับผมมาสรุป mod นี้คร่าวๆเนาะครับผม mod นี้นะครับทำดีในหลายๆด้านเลยเนาะตั้งแต่ sprite นะครับผมทำออกมาได้น่ารักนะผมชอบมากเลยผมชอบลายเส้นแกด้วยมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละฮะ แล้วก็ชอบของเนื้อเพลงเนาะฉากถือว่าทำดีนะครับผมแต่มันแปลกๆหน่อยใน week แรกอะ week แรกมันผมรู้สึกว่า week แรกอะเป็น week ที่ยากที่สุดละในบรรดา week ทั้งหมดเนาะ ก็นั่นแหละครับผม ส่วนที่เหลือก็ เพลง โอเคสุดยอดอะไรหลายอย่างค่อนข้างโอเคเลยครับผม 9.5 เต็ม 10 ครับ โอเคครับผม นั่นคือทั้งหมดที่ผมจะสรุปนะครับผมก็นะครับเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับผมหากชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับผมเข้ามาดูคลิปของผมและถูกใจนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ช่องเราจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ส่งให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับผมเผื่อหลายๆคนอยากจะแชร์คลิปของผมให้โลกรู้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งหน่อยนะเวลาผมลงคลิปอะไรเงี้ยพวกคุณจะได้เข้ามาแย่งเป็นแรกกันนะครับผม ก็นั่นคือทั้งหมดของ คลิปในวันนี้ครับผม ก็ ผมเหนื่อยมากๆแล้วผมขอตัวไปพักผ่อนของผมก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม Adios.